ภาษาอีสานมื้อนี้เสนอคำว่างุ่มค่ะ งุ่มหมายถึงครอบไว้ปิดไว้หรือว่าคว่ำไว้นะคะ ก็คือเอาอะไรมาปิดฝามาครอบไว้เนาะ เช่นเรากินอาหารนะคะ ก็จะมีถาดอาหารเนาะ มีหลายๆอย่าง ทีนี้นี่พอกินอิ่ม เอาก่อนที่ไปเก็บอีกคนยังไม่กินเลย ก็เลยยังไม่เก็บ ยังไม่เก็บพาข้าวเนาะ ถ้าพูดไปแล้วก็คือพาข้าว ปรากฏว่าเราจะทำยังไง ดูแล้วเดี๋ยวแมงวันมันก็จะอาจจะมาตอมก็ได้ ฉะนั้นเราก็ต้องเอาฝาชีครอบ เอาเอาฝาชีมางุ้มไว้ ก็คือมาปิดมาครอบไว้อะค่ะ หรืออาหารเป็นถ้วยอย่างเงี้ยอ่ะมันกลิ่นมันส่งกลิ่นแรงนะคะ เรากินอิ่มแล้ว เราก็เอาไปเก็บอ่าเอาไปเก็บ ก่อนเอาไปเก็บก็คือเอาเอาถ้วยมาปิด เอาเอาถ้วยมางุ้มไว้ หรือว่าเอาจานมางุมมางุ้มไว้นะคะคำว่างุมในที่นี้ก็คือปิดไว้ครอบไว้นะคะ หรือว่าคว่ำปิดไว้ให้มันมิดชิดเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ